ถ้าจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบัน หนึ่งในพระเกจินั้นต้องมีชื่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์วัดทานทหารพระเถระศิษย์สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์มีจำนวนมากทั่วประเทศต่างเดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อ จนเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อติดตัวไว้ขอพรและอีกหนึ่งทรงเหรียญที่จะเป็นตำนานวัตถุ
บารมีหลวงพ่อพัด
สืบสานตำนานต่อเนื่องชื่อเสียงลือเลื่องศิษย์หลวงพ่อเดิม พระดีไม่ต้องมีแต่งเติมศิษย์หลวงพ่อเดิมนามหลวงพ่อพัด ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหลวงพ่อพัดจัดให้ ท่านคอยเป่าปัด สาธุชนดี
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 บารมีหลวงพ่อพัด
สืบสานตำนานต่อเนื่องชื่อเสียงลือเลื่องศิษย์หลวงพ่อเดิม พระดีไม่ต้องมีแต่งเติมศิษย์หลวงพ่อเดิมนามหลวงพ่อพัด ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ